สวัสดีค่ะ เจี๊ยบดีบูลค่ะ ผู้ดูแลเพจนะคะ เรื่องข้อและกระดูกค่ะ ผู้ที่มีอาการเกี่ยวกับโรคข้อและกระดูก เช่น ปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ ปวดกระดูก ปวดสะโพก ร้าวลงขา ข้ออักเสบนะคะ แล้วก็มีอาการกระดูกทับเส้นนะคะ โรคต่างๆที่เกี่ยวกับอาการปวดที่มาจากกระดูกสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็นะคะขอแนะนำค่ะผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ขอเป็นชนิดผงเลยนะคะที่แนะนำเพราะว่านะคะมากกว่า หนึ่งร้อย ท่านนะคะที่รับประทานอย่างต่อเนื่องไปแล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนมากนะคะ จึงเป็น โล่การันตีได้เลยค่ะว่าเป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านนะคะที่มีอาการเกี่ยวกับโรคดังกล่าวนะคะ ขอแนะนำเลยนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ครูแหม่มคะเอ่ออยากจะสอบถามว่าก่อนที่จะทานดีบูลคุณครูมีอาการเป็นยังไงคะ
รู้สึกว่ามันปวด
อื
ปวดเข่า
ม
ปวดเข่ามากๆ แล้วซึ่งเราจะตอนนี้ด้วยวัยนะคะ ด้วยวัยของครูแหม่มน่ะ มันเลยทำให้ปวดเข่าเป็นเข่าเสื่อมแล้วไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อืม อื
แล้วก็เวลาลุกนั่งนี่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
ม
ค่ะนะคะ
อืม
ก็เลยคือมันปวดมากปวดจนบางครั้งเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปนั่งยองๆผง กินแล้วมันดีครูแหม่มก็เลยลอง ตอนแรกเอ๊ะมันจะดีจริงไหมก็เลยลอง ลองมาสามกล่องนะคะ สั่งมาสามกล่อง รู้สึกกล่อง กล่องที่สองแกะเป็นซองที่หกนะคะ เพราะในกล่องนี้มันจะมีอยู่ห้าซอง อ่านะคะ
อืม
แล้วรู้สึกตัวเองว่าดีและเบานะคะ ที่มันมันเริ่มที่ว่ามันจากอาการเจ็บปวดอ่ะ มันเริ่มดีขึ้น ก็เลยทานต่อเนื่องมาจนถึงสามกล่อง อาการที่ ที่เป็นอ่ะ ที่มันปวดเข่าที่แบบแวบๆไม่มีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องผ่าตัดตามที่หมอแนะนำเพราะว่าทำไมกลัวการผ่าตัดหัวเข่ามากเพราะอะไรครูแหม่มเป็นคนมีโรคประจำตัวค่ะ
อืม อืม โอ้
ค่ะ เบาหวานความดันไขมันมาเป็นคณะค่ะ
โอ้โห เป็นคณะชุดใหญ่
เป็นคณะชุดใหญ่
นะครับแล้วก็ลองมาทุกผลิตภัณฑ์แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็มันก็ยังไม่ดีขึ้นมันมีอาการปวดอยู่ภายในเวลาลุกเวลาอะไรเงี้ยมันก็มีเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มันจะทรมานเวลานอนกลางคืนอ่ะมากๆเลย
อืม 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 อืม
เอ่อ เวลาลุกเดินอะไรพวกนี้มันก็ลำบากแล้วพี่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องสวนเนี่ยมันใช้ร่างกายใช้อะไรมากนะครับก็เลยปวดมากว่าอาการปวดเนี่ยมันลดลงนะครับแล้วก็ลดลงได้เอ่อรวดเร็วมากหลังจากที่ทานแบบผงไปเนี่ยสักสองกล่องก็ประมาณสัก
อืม ค่ะ อืม อืม
สิบวันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเริ่มกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมแล้วก็อาการที่ปวดนอนกลางคืนมันทรมานเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น